สวัสดีครับสำหรับ คิว แอนด์ เอ วันนี้นะครับจะเกี่ยวกับคำถามที่ว่า E ทู อี อี นะครับคืออะไร E ทู อี อี นะครับก็คือ end to end encryption นะครับหรือว่าการเข้ารหัสนะครับในการสนทนาหรือว่าแชทตัวอย่างเช่นโปรแกรมแชทนะครับยอดนิยมที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนั่นเองไม่ว่าจะเป็น Telegram นะครับ ไลน์ หรือว่า WhatsApp นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าในการแชทหรือว่าสนทนาที่เราแชทหาเพื่อนหรือว่าแชทเกี่ยวกับงานก็จะมีค่า default เป็นเริ่มต้นนะครับว่าแชทที่เราสนทนาเนี่ยมีการเข้ารหัสมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้อาจจะขึ้นอยู่กับ policy ของแต่ละแอปพลิเคชันนะครับ แต่ว่าการที่เราจะทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เราอาจจะต้องมีการตั้งค่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เช่นตัว Telegram นะครับ ก็จะสามารถเปิดแชทที่เป็นในระดับ Secret ได้ ก็คือจะมีการ end to end encryption นะครับ ระหว่างผู้สนทนานะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ หมายความว่าการสนทนาในแชทนั้นจะมีแค่ผู้ส่งและผู้รับ message เท่านั้นนะครับที่สามารถอ่านได้นะครับเซิร์ฟเวอร์หรือว่าตรงกลางเนี่ยจะไม่สามารถเข้าถึงตัวข้อความนั้นๆได้นะครับ ส่วน WhatsApp นะครับ เช่นเดียวกันก็จะมีการแชทนะครับที่สามารถเปิดค่าเหล่านี้ได้นะครับ ก็จะสามารถสนทนาได้อย่างมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับคำถามนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ